สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาพูดถึงเรื่อง ฤดูที่ออสเตรเลียกันดีกว่านะคะ เมื่อฤดูหนาวผ่านไปก็ย่างเข้าสู่ฤดู Spring season หรือว่าฤดูใบไม้ผลิค่ะ พอถึงวันที่หนึ่งสิงหา ท้องฟ้าแจ่มใสขึ้นมาทันทีเลยค่ะ จากที่ว่า ตอนเช้า เจ็ดโมงเนี่ยเดินไปทำงานยังมืดอยู่ พอย่างเข้า ฤดูใบไม้ผลิ เจ็ดโมงก็สว่างโร่เลยค่ะ ฤดูใบไม้ผลิเริ่มตั้งแต่ หนึ่งสิงหาถึงตุลาคมนะคะ สามเดือน ต้นไม้ใบหญ้า ชูช่อออกดอก ต้นที่โกลนใบไม้ร่วงก็จะเริ่มแตกหน่อ แตกใบ แตกดอก ชูช่อ ชูกิ่งกันสลอนเลยค่ะ ฤดูนี้นะคะ อากาศ ดีนะคะ ดีกว่าฤดูหนาวเยอะ ท้องฟ้าจะแจ่มใส อาจจะมีฝนตกบ้างเป็นบางวัน แต่ก็ไม่ได้เยอะมาก เหมาะสำหรับมาเที่ยวนะคะ ช่วงนี้ มาชมความสวยงามของดอกไม้ ออสเตรเลียนี้รักษาพันไม้ได้ดีมากนะคะ เขาดูแลอย่างดีสวยงาม บางต้นเนี่ยมีสีสัน หลายสีเลยค่ะ สีเหลือง สีแดง สีฟ้า สีขาวอยู่ในต้นเดียวกัน ดูสวยงาม เวลาเดินไปทำงาน เดินผ่านสวนสาธารณะ จะมีดอกไม้หอมหวนไปทั่วเลย เหมือนเดินผ่านดอกแก้วบ้านเราอะค่ะ แต่เป็นดอกสีขาวเล็กๆกระจุ๋มกระจิ๋มสวยงาม ดูแล้วมันสดชื่นมากอะค่ะ ไปดูความสวยงามตามธรรมชาติกันเลยค่ะ